แล้วน้องคนเล็กจะต้องไปซ่อนก่อนแน่เลยฉันคิดว่า ไม่หมาป่าจะมาแล้วไม่ ไม่หมาป่าจะมาแล้วรีบสร้างกำแพงเร็ว รีบสร้างกำแพงแล้วไม่หมาป่าจะมาไม่ เปลี่ยนทำไมรู้ หลังคาค่อยสร้างที่หลังแล้วกัน อย่างน้อยก็ปักไฟไปก่อนจริงด้วยฉันต้องมีเตียง ฉันต้องมีเตียงซะก่อน ถึงจะทำอะไรได้ เย่ เช้าแล้วเหรอ ยังนอนไม่สนิทเลย วันนี้เช้าเร็วจัง ปิด แล้วก็ บ้านของฉันจะมีผ้าม่าน เย่ บ้านที่สร้างง่ายขึ้น แต่ต้องไปหาแท่งไม้ ไม่ โอเค ในที่สุด บ้านของฉันก็ใกล้เสร็จแล้ว อย่างน้อยหลังคาก็ไม่ต้องทำ ก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับฉัน ฮ่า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  ถ้าเกิด มีลมฝนมาฉันก็ สามารถหลบ ได้ ไม่เป็นไร หรอก ถ้าพายุมาก็คงได้โดนซัดแน่ บ้านของฉันคิดว่าไม่ค่อยจะแข็งแรงนะ แต่ก็สร้างให้พออยู่ได้ก็พอทนลมพายุไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างบ้านใหม่ได้ บ้านนี้มันง่าย ลาลาลา ในที่สุดก็ถึงตาที่เราจะสร้างบ้านของตัวเอง ทำไมสร้างยากจังบ้านอิฐ แต่ไม่เป็นไร เราต้องก่ออิฐไปทีละบล็อกงั้นเหรอ ทีละก้อนทีละก้อน แต่น้อยบ้านฉันก็เป็นบ้านที่กว้างนะ ในที่สุดเราก็จะได้บ้านเป็นของตัวเอง ทำไมก่อตรงหลังคามันง่ายอย่างนี้เนี่ย อะ จริงด้วย อิฐเราหมดแล้วนี่ ไม่ ฉันจำได้ว่าอิฐมันหาได้แถวนี้นะ ตรงนี้ไง จริงด้วย อิฐมันหาได้แถวนี้ไง10 นาทีต่อมา ฮ่า ฉันหาอิฐได้แล้ว เย้ วันนี้ก็จะได้ออกไปสักที ฮ่าฮ่า ฮ่า โอเค เอาอิฐมาก่อสร้างเพิ่มเติม โอเค นี่ก็คือ อย่างน้อยก็ได้ปูนมาด้วย ระหว่างที่หาเนี่ย นานจริงๆเลย เรียบร้อยแล้วบ้าน ใกล้จะเสร็จในไม่ช้า โอ้ ไม่ มันจะกลางคืนแล้วนี่นา เราต้องรีบกอบ ก่ออิฐไปทีละก้อนทีละก้อน จนกว่าเราจะได้บ้านแล้ว ไม่ จะมืดแล้วพวกหมาป่ากำลังจะมา ไม่ บ้านของฉันจะเสร็จในอีกไม่ช้าแน่นอน ฉันคิดกัน บ้านของฉันจะต้องมีปล่องควัน ฉันจะต้องสร้างบ้านไปตาม นี่ไม่ จะมืดแล้วนี่นา เราไม่มีเวลาโอเอแล้วไม่ เราต้องก่ออิฐสร้าง ปูนไม่อิฐกับปูนหมดอีกเรามีสำรองอยู่อีก ต้องขออิฐจาก นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว ว้า ว้าว้ารีบสร้างรีบสร้างเฮ้ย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  ไม่จะมืดแล้วไม่ ดูซิเราเจออะไร เจอกระจก เย้เราต้องใช้กระจกเพื่อเอามาปิดตรงนี้ยังไงล่ะ เย้ ฮะนั่นรูอะไรน่ะ นั่นรูอะไรน่ะอย่าสนใจเลย สร้างบ้านของตัวเองต่อดีกว่าไม่โอเอเพราะไม่นะมันจะมืดแล้วไม่ กระจก ไม่มันจะมืดแล้วไม่ บ้านของแกต้องสร้างเสร็จ สร้างให้เสร็จต้องสร้างให้เสร็จต้องสร้างให้เสร็จ ไม่ มาฉันจะ สร้างให้เสร็จ อย่างรวดเร็ว อย่า อย่า เรียบร้อย นี่คือปล่องควันของฉัน ไม่ อิฐฉันหมดอีกแล้ว อย่างน้อยก็มีอิฐสำรองเหลือ อีก3ชุดนะ จริงๆแล้วปล่องควันฉันไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ แค่นี้ก็พอปล่องควันของฉัน ไม่จะมืดแล้วไม่ ต้องรีบสร้างบ้านของตัวเองต้องรีบสร้างบ้านของตัวเองต้อง สร้างบ้านของตัวเองต้องรีบรีบรีบ จริงด้วยฉันต้องรีบสร้างบ้าน เย้ในที่สุดฉันก็หา อิฐ และปูนมากกว่านั้นก่อนข้ามได้ บ้านของฉันก็เป็นอันเสร็จ ปักทอช เย้ นี่ก็คือบ้านของฉัน เย้ ในนาทีนั้นฉันก็มีบ้าน เย้ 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 ในที่สุดบ้านฉันก็เสร็จแล้ว ไปดูที่บ้านของ ลูกหมูคนกาก บ้านของฉันก็เป็นอันเสร็จ ยกเว้นหลังคานะ ฉันไม่ทำหลังคาหรอกค่ะ จริงด้วยเมื่อกี้ฉันได้ยินอะไรนะ ตามไปดูดีกว่า นั่นบ้านหมูหรือเปล่านะ ว้าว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  เอ้ย เอ้ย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  ฮะ นั่นอย่างที่เราคิดจริงๆด้วย บ้านหมูตัวแรก เจ้าหมูน้อยออกมาหาฉันได้แล้ว ไม่ ไม่ยอมออก ไม่ ไม่ยอมออกหรอก ไม่ งั้นฉัน ไม่นะ นายทำไมถึงไม่ยอมออกล่ะ ไม่ ไม่ยอมออกหรอก ไม่ยอมฟังคำของนาย งั้นฉันจะพังบ้านนายเลยนะ ไม่อย่า ไม่ ว้า นายทำอะไรกับ บ้านของ ไม่ ไม่ บ้านของฉัน